สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มติดตามโปรไฟล์กันค่ะ เพื่อนๆท่านใดยอดการติดตามโปรไฟล์น้อยๆอยากเพิ่มยอดการติดตามนะคะ ดูเทคนิคและวิธีการนี้ตามมาได้เลยค่ะ อย่าลืมคลิกลิงก์ด้านล่างกันมานะคะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม Social แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ก็มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะ เป็นบริการออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยบริการเพื่อนๆด้วยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยเช่นกัน เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกันนะคะ สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมล รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยค่ะ กดสมัครกันไปได้เลย แต่หากเพื่อนๆท่านใดที่อยากเข้าใช้งานง่ายๆ โดยการผ่านเขาโดย Google นะคะ สามารถกดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยสมัครเข้าใช้งานกันแล้ว สามารถย้อนกลับได้เลยกดเข้าใช้งานกันไปได้ตรงนี้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม Social แล้วนะคะ ในหน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ตัวนี้ด้านในนะคะ มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มและหลากหลายบริการให้เลือกกันเลย สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยค่ะ ตัวแพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok Twitter Telegram นะคะ และอื่นๆอีกมากมายเลย ในตัวบริการค่ะ มีอยู่หลากหลายบริการด้วยเช่นกันนะคะ ก็สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มไลค์ เพิ่มแชร์ เพิ่มยอดวิวนะคะ เพิ่มการเข้าชมวิดีโอนะคะ เพิ่มรีวิว เพิ่มคอมเมนต์นะคะ และอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการเลย แพลตฟอร์มตรงนี้นะคะ เลือกเป็น Facebook ค่ะ หมวดหมู่บริการตรงนี้ค่ะ เลือกเป็นติดตามโปรไฟล์ ตัวติดตามโปรไฟล์ก็จะเป็นตัวนี้เลย กดเข้าไปด้านในได้เลยนะคะ บริการด้านในมีอยู่หลากหลายบริการค่ะ เลือกกันไปเลยค่ะ ขอเลือกเป็น หนึ่งหนึ่งแปดหนึ่ง นะคะ ตัวนี้ หนึ่งพัน ติดตามในราคา เจ็ดสิบ กว่าบาทเองนะคะคำอธิบายด้านขวามือด้านบนตรงนี้ค่ะ จะเป็นคำอธิบายของแต่ละออเดอร์ค่ะ เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนการสั่งซื้อกันมาได้เลย ส่วนลิงก์ตัวนี้คัดลอกกันมาได้เลยค่ะ เลือกโปรไฟล์ที่ต้องการจะใช้บริการกันได้เลย เลือกเป็นโปรไฟล์นี้นะคะ คัดลอกลิงก์และนำไปวางกันได้เลยนะคะ ยอดเดิมอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ปริมาณขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย ใส่กันไป หนึ่งร้อย นะคะในราคา เจ็ด บาทค่ะ กดสั่งซื้อกันไปได้เลย ก็ได้มาสู่หน้าประวัติการสั่งซื้อแล้วนะคะ ในนั้นนี้จะเป็นออเดอร์ทั้งหมดเลยค่ะ ที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้ว เพื่อนๆสามารถย้อนกลับดูรายละเอียดกันได้เลยนะคะ ทุกๆออเดอร์จะอยู่หน้านี้เลย ตัวส้มๆตัวนี้ค่ะ จะเป็นเลขออเดอร์นะคะ เพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น นำเลขออเดอร์ตรงนี้ค่ะ ส่งให้แอดมินตรวจสอบกันได้เลยค่ะมาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ในช่องทางการเติมเงินของเว็บไซต์ เค เอ็ม พี Social ตัวนี้นะคะ มีถึง สาม ช่องทางกันเลย ก็จะเป็นตัวสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ตัวนี้ได้รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลย True Money Wallet นะคะ คริปโตตัวนี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่โอนเงินต่างประเทศตัวนี้จะง่ายดายที่สุดเลยนะคะ ไปดูบริการกันนะคะ ไปดูติดต่อแอดมินกันนะคะ ตาติดต่อแอดมินตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นนะคะนำเลขออเดอร์จากประวัติการสั่งซื้อนะคะ มาใส่กันตรงนี้ได้เลยนะคะ และเลือกหัวข้อกันได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะมีรูปให้ส่งกันด้วยนะคะ สามารถส่งรูปกันได้ตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการความรวดเร็วสักนิดนึงนะคะ สามารถแอดไลน์ตรงนี้กันไปได้เลยค่ะ หรือสามารถกดไลน์ตรงนี้ได้ขวามือด้านบนได้เลยนะคะ ไปดูในตัวบริการกันนะคะ บริการของเว็บไซต์ตัวนี้ค่ะ ทุกๆบริการและทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่ในนี้กันทั้งหมดเลย สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย ตัวขวามือตรงนี้นะคะ สามารถคลิกกันไปได้เลย มีรายละเอียดอยู่และสามารถสร้างสั่งสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้เลย ไปดูช่องทางการคืนเงินกันค่ะ ในหน้าช่องทางการคืนเงินตรงนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ได้รับการคืนเงินมาอยากได้อยากรู้ยอดเงินนะคะ สามารถตรวจสอบกันได้ที่หน้านี้กันเลย ในช่องทางแนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้ให้กับเพื่อนๆได้เลยนะคะ ตัวนี้จะได้รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะยอดติดตามโปรไฟล์ได้เพิ่มขึ้นเข้ามาแล้วนะคะ เพิ่มขึ้นได้ไวมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ เค เอ็ม โซเชียล ตัวนี้ กดผ่านลิงก์ด้านล่างกันไปได้เลยนะคะ การใช้งานง่ายยอดขึ้นไวราคาก็ถูกมากๆด้วย ลองไปเลือกดูรายละเอียดกันนะคะ